เนื่องด้วยภาษาไทยเรานั้นมีพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ที่หลากหลาย เมื่อมาประกอบกันแล้วจะทำให้เกิดหน่วยเสียงที่ไพเราะ ดังนั้นการสื่อสารที่ถูกวิธีต้องอาศัยความถูกต้องในการออกเสียง เพราะหากไม่ระมัดระวังในการออกเสียงแล้ว จะทำให้ความหมายของการสื่อสารนั้นเปลี่ยนไป หรืออาจทำให้ผู้รับสารนั้นเกิดความไม่เข้าใจได้ครับ
ปัจจุบันเรามักออกเสียงพยัญชนะผิดพลาดบ่อยครั้ง ทำให้ผู้รับสารเกิดความสับสนได้ เช่น การออกเสียงรอเรือ ลอลิงไม่ชัดเจน ยกตัวอย่าง รีบร้อน ออกเสียงเป็น รีบร้อน รีดผ้าจนเรียบ ออกเสียงเป็น รีดผ้าจนเรียบ เลียบทางด่วน ออกเสียงเป็น เรียบทางด่วน โลงศพ ออกเสียงเป็น โรงศพ เลือนลาง หรือลางเลือน ออกเสียงเป็น เรือนราง เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีอีกหลายคำที่เรามักออกเสียงรอเรือ ลอลิงผิดกันมากในปัจจุบัน ดังนั้นควรฝึกฝนและพยายามออกเสียงให้ชัดเจน เพื่อความหมายที่ถูกต้องและความชัดเจนของภาษาด้วย แบบฝึกหัดออกเสียงรอเรือ ลอลิง นักเรียนชอบล้อเลียน พื้นโล่งเตียน เลี่ยนเรียบดี ลีลาอย่ารอรี เราเริงรื่น ลื่นล้มลง พวกเราเล่าเรื่องราว ร้องเพลงลาว คราวชมดง ไปไร่ วิ่งไล่หลง ร้องเรียกเพื่อน เลือนลอยหาย ลมโชย โรยกลิ่นอวน มาลีล้วน งามเรียงราย รื่นรม ชมลวดลาย วิไลลักษณ์ น่ารักจริง ของรัก ใครลอบลัก ลุกลนนัก นะลูกลิง เรือล่องร้องประวิง เหล่านักเลง เร่งราวี รักเร่เล่ลมลวง ดอกโรยร่วง ปวงมาลี ร่ำไร อาลัยมี มาโลมเล้า เราร้อนรน เรไรร้องจำเรียง ลองไล่เลียง เสียงสับสน รูปร่าง ช่างชอบกล คนเรียบเรียง เลี่ยงแล้วเอ่ย ต่อไปจะเป็นการฝึกพูดประโยคที่มีคำควบกล้ำรอเรือ และควบกล้ำลอลิง ผู้เรียนสามารถฝึกพูดตามไปด้วยได้ดังประโยคต่อไปนี้ อากาศแปรปรวนทำให้เกิดคลื่นลมในทะเลพัดกระหน่ำอย่างแรงกว่าปกติ ครูคำแปลงเป่าขลุ่ยได้ไพเราะเพราะพริ้ง ใครได้ฟังจะรู้สึกเพลิดเพลิน
แม่ค้าปลอมแปลงสินค้าเพื่อนำไปขายปลีกอย่างไม่เกรงกลัวใคร
พสกนิกรจากทั่วประเทศเดินทางมาถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าสำนักพระราชวังยังไม่มีการเปิดให้ลงนามถวายพระพรก็ตาม โดยที่ลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก มีพสกนิกรจำนวนมากต่างพากันนำพวงมาลัยมาสักการะ และจุดธูปขอพรให้ทรงคุ้มครองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงมีพระวรกาย พระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ เช่นเดียวกับที่ศาลาสิริราชหนึ่งร้อยปี พสกนิกรจำนวนมากต่างนำพวงมาลัยมาถวายสักการะพระรูปหล่อ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีด้วย